สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปลาพามาแบ่งปันนะคะ การแยกหน่อ เอามาชำนะคะ นี่ก็คือต้นโคโลคาเซียเลมอนลามเกโกนะคะ แล้วก็ปลาเห็นว่าไหลของเขาเนี่ยที่เขาแตกหน่อออกมาเนี่ยค่ะ พร้อมที่จะตัดเอาไปชำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าปลาจะเลือกตัดอันไหนดีนะคะ ก็ พามาแบ่งปันกันชมนะคะว่า วิธีง่ายๆเลยค่ะ คือตัดเอาไหลไปชำนั่นเองนะคะนี่คือส่วนยอดของไหลนะคะ ก็จริงๆแล้วไหลหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะคะ คือดูอันนี้ละกันเนอะตัวอย่างชัดๆ อันนี้คือส่วนยอดใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะมีตุ่มรากเนาะ เห็นชัดไหมเอ่ยนี่นะคะ ตุ่มรากเนี่ยนะคะ แล้วก็นี่คือข้อที่ถัดไปนะคะ ข้อนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปชำให้เกิดต้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งซึ่ง อยู่ข้างในน้ำเนี่ยนะคะ นี่นะ ก็คือสามารถเกิดเป็นต้นได้นะคะ เราต้องไปชำแต่วันนี้ปาจะมาแบ่งปันวิธีการชำในส่วนของยอดนะคะ เดี๋ยวมาตัดกันเลยดีกว่า ค่ะ เราก็ใช้กรรไกรที่คมๆนะคะ นี่ปาก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งนี่นะคะ แล้วก็มาดูกัน นี่รากตรึมๆเลยเพื่อนๆ คือรากเยอะมากนะคะ แล้วก็นี่อีกหนึ่งข้อนะคะ ใช่ เดี๋ยวขอจับก่อน ใช่ใช่ ใช่ สองข้อติดกันเลยอ่ะ โอ้ รากลงดินแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวเอาส่วนยอดออกไปก่อน ส่วนข้อที่2เนี่ยเอาไว้กับต้นแม่นะคะ อยู่ในน้ำมองไม่ค่อยเห็นด้วยเนาะ นี่ โอ้โห ไงคะนี่เพื่อนๆ รากเต็มมากเลยนี่ ดีงามเลยค่ะ ค่ะ ส่วนอีกข้อหนึ่ง รากเขาก็ยึดดินแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอให้เขาแตก ใบขึ้นมา แล้วค่อยเอามาชำ อันนี้เอามาชำก่อน จริงๆแล้วส่วนของข้อเนี่ยนะคะ คือเราไม่ต้องรอให้แตกใบจากต้นแม่ก็ได้นะ เราตัดออกมาแล้วก็มาชำในกล่องได้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วไว้คลิปหน้าแล้วอันนี้มาเดี๋ยวไปผสมดินกันค่ะ ค่ะ ก็ ด้านล่างของกระถางนี่คือกาบมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอา ไหลของเราเนี่ยค่ะ วางนะคะ ก็กะว่าให้มันตรงกลางเนาะ แล้วก็เอาดินไปใช้ดินปลูกทั่วๆไปเลยนะ ใส่ลงไปค่ะ กระจายกระจายให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ มี ปุ๋ยละลายช้านะคะ นิดหน่อยพอ ไม่ต้องเยอะ นะคะ แค่นี้ก็พอเนาะแล้วก็ ใส่ดินกลบไปอีก แล้วก็เดี๋ยวปาจะเอากาบมะพร้าวสับมาค่ะ เอามาวางทับหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ก็เอามา คลุมหน้าดิน เก็บความชื้นให้หน้าดินนั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวพอต้นเขาชำแล้วต้นแข็งแรงดีแล้วนะคะ ก็ค่อยขยับขยายไซส์กระถางต่อๆไปนะคะ ตอนนี้ก็ชำไปก่อน เนี่ยแหละค่ะ ก็ช่วยประคองลำต้นเขาด้วยนะคะ ระหว่างที่รากยังไม่ยึดดินดีนะคะ แค่นี้เองเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวปาก็จะไปวางไว้ที่กระถาง ใกล้ๆกับ ต้นแม่นั่นแหละค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ชำแล้วน่ารักเนาะ นี่นะคะ เราปาก็จะมาวางมารวมไว้กับกระถางนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่ากระถางนี้ยังมีพื้นที่เหลือเยอะ เพราะว่าต้นนี้เขายังไม่ค่อยโต เราก็มาวางฝากไว้เนี่ยค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะ แค่นี้เองเนาะ นี่ ส่วนต้นนี้คือต้นที่ปาชำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็ รากยังไม่ทะลุกระถางนะ อันนี้ปาเพิ่งชำได้สักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะวิธีการชำง่ายๆง่ายๆเลยนะคะ จริงๆแล้วบางคนน่ะเขาก็ไม่ตัด ออกมาจากต้นแม่นะ ค่ะบางคนเขาก็ไม่ตัดมาจากต้นแม่นะก็ปล่อยให้เติบโตอยู่กับต้นแม่นะแต่ทีนี้ของปลาพื้นที่กระถางต้นแม่มันจำกัดนะคะเนี่ยหันไปดู เพราะว่าปลาเอาลงกระถางแค่18นิ้วค่ะจำกัดมันพื้นที่มันเลยจำกัดปลาก็เลยตัดเอามาชำดีกว่านี่แหละค่ะวิธีการง่ายๆค่ะวิธีการ ตัดส่วนยอดของไหลเอามาชำใหม่นะคะค่ะก็ไม่ยากเลยเนาะเพื่อนๆแล้วก็เขาอ่ะก็เป็นง่ายนะติดรากง่ายนะคะแต่นี่คือวิธีชำแบบง่ายที่สุดแล้วนะจริงๆแล้วมันมีวิธีแบบเอาไปอบอะไรก็ได้นะคะแล้วก็จะต้นก็จะ รากก็จะเดินเร็วกว่าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วไว้มาทดลองเปรียบเทียบให้ดูทีหลังนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ